สวัสดีค่ะ ในปีหน้านะคะ เราต้องเตรียมการตั้งแต่ปีนี้วางแผน เพราะเหตุผลเราต้องใช้กระเป๋าในปีหน้าเยอะกว่าปีนี้และเผื่อใครซื้อกระเป๋าปีนี้ ไว้ใช้ปีหน้าเยอะ ก็คือต้องใช้กระเป๋าที่เป็นสีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงิน นะคะ ฟ้าเขียวน้ำเงิน เหลืองค่ะ โดยเฉพาะสีเหลืองจะดีมากในปีพ.ศ. 2559 ค่ะ โดยเฉพาะ 2559 นะคะ สีเหลืองจะดีมากค่ะนะคะ เพราะนั้นคือเริ่มซื้อตั้งแต่ตอนนี้จะซื้อสีเหลืองดี แล้วก็สีที่ห้ามใช้ปี 59 คือสีส้มค่ะ แล้วก็กระเป๋าที่ใช้ดีนะคะ กระเป๋าสะพายต้องเป็นกระเป๋าที่เปิดค่ะ ในปี 59 เหมือนทรงประมาณว่า มันต้องเปิด คล้ายๆทรงแบบเนี้ย กระเป๋าไม่มีที่ปิด เป็นทรงที่เปิด แล้วจะดีมาก หรือด้านนอกต้องมีรู มีช่อง มีสิ่งอะไรที่ล้วง หรือเป็นทรงถุงอะค่ะ ที่มี เชือกผูกอย่างเงี้ย รูดอย่างเงี้ย ก็คือดีนะคะ อย่าไปหิ้วกระเป๋าทรงที่เป็นโดมในปี 59 โดมที่เป็นทรงรูปภูเขาอะค่ะ ทรงปิด แต่มันก็เฉพาะเป็นวันเดือนปีหนึ่งของแต่ละคน แต่โดยรวมค่ะ โดยรวม นั้นปี 59 จะใส่สีไม่ดีคือสีส้ม แล้วก็สีน้ำตาลเข้มอะค่ะ น้ำตาลอมดำอะค่ะ ห้ามใช้นะคะ เพราะนั้นคือในช่วงปีนี้ที่เราจะเตรียมซื้อกระเป๋าที่บอกมันจะเป็นเกร็ดความรู้ที่ทำให้ เตรียมพร้อมในปีหน้ารับทรัพย์ค่ะนะคะ แต่ปีหน้าจะเปลี่ยนกระเป๋าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง ก็มีเดือนประมาณมกรานะคะ จะเปลี่ยนดีอีกเดือนหนึ่ง แต่พอตั้งแต่2 กุมภาไปทั้งปีเลยเปลี่ยนไม่ดีค่ะ เพราะปีหน้าเป็นธาตุไฟแล้วก็ มันจะไม่ค่อยดีในพ.ศ. 59 กับเมืองไทยมาก มากเหมือนกันนะคะ ประมาณปี 60 แล้วเมืองไทยจะร่มเย็น นั่นคือลองเปลี่ยนกระเป๋าดูถ้าใครอยากเปลี่ยน จะทำให้อะไรดีมาก และของมงคลที่ใส่ในกระเป๋าแล้วมีโชคมาก เป็นมุกค่ะ ในปี 59 เป็นมุก ใส่ในกระเป๋าตังค์จะมีโชคลาภมากค่ะนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราถือกระเป๋าไม่ถูกกัน ใส่มุกลงไป1เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าสะพาย จะช่วยอะไรดีขึ้น ส่วนกระเป๋าสตางค์นะคะ จะใช้ดีให้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงเปิด ทรงเปิดนะคะ จะใช้ดีมากค่ะ กับทุกท่านค่ะ นี่คือเป็นเกร็ดความรู้ง่ายๆ ยังไม่ลงรายละเอียดลึก ลงให้ฟังเล่นๆขำๆก่อนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ